ดูมวยช่องเจ็ดสีครับผมน้องๆผมครับนี่ฝากรอติดตามชมด้วยนะครับ เอฟ ซี ช่วยกำลังใจด้วยครับเจอกับเจ้าวันชัยน้อยนะครับปั๊มคอกับเจ้าต้มยำกุ้งนะครับ มีรายการช่องเจ็ดสีคู่เอกนะครับนี่ ก็ประมาณกลางๆเดือนปลายๆเดือนเดือนนี้แหละครับผมพี่น้องฝากเชียร์นะครับเด้อ ก็คือวันชัยน้อยนะครับผมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม อ่า เจ้าวันชัยน้อยเอาเร็ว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 เอาเร็วเลยลักเอา เอาเลยปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย เสียกง่วมหลุดเสียกง่วมหลุด เลยเลยต้มยำกุ้งเดินมาหน่อยฟัดเบียงหน่อยต้มยำกุ้ง นี่ก็เจ้าวันชัยน้อยครับมีรายการช่องเจ็ดสีคู่เอกนำรายการ ก็ก็ไปก่อนอาจารย์มันเช่หน่อยอาจารย์
เพชรสยามครับ
เพชรสยามเนาะนักมวยฟอร์มสดดาวรุ่งเนาะ ดาวรุ่งมานานแล้วเนาะเป็นนะครับความสดดิ
ยอดมวย
อ่าอ่าอ่า ใส่ปั๊มเยอะต้มยำกุ้งช่วยอีกนะครับระวังด้วยจ้ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเงาสูงๆเนี่ยยาวยืดตัวขึ้นยาวยืดขึ้นยืดตัวขึ้นยาวยืดตัวขึ้น มันมาเนี่ยมันขยันซ้อมมากนะครับยาวเนี่ย เออยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นยาวอยากเออบ่แม่นยืดตัวขึ้นนะ เอ้ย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 ดียาวดีดีดียาว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั๊มสุขสวัสดิ์ได้เราก็ถือว่าโอเคแล้วปั๊มพี่เขาได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้แฟด เอานี่ก่อนไอ้นี่ช่วยหน่อยเอ้ยเอาก่อนเอาเลยคมเอาเลยเอาก่อนค่อยสลับเออเออเออ เร็วเร็วแฟดเร็วเอาเร็วแฟดเร็วลูกเร็ว เอายาวยาวไล่แขนหน่อยดิยาวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเออดี เอาเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอายาวลูกขึ้นมายาวเร็ว ไม่เป็นไรยาวเสียบยาว ดีอย่าให้โดนอย่าให้โดนอย่าให้เสียบมาโดนมาเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั๊มพี่เขาได้ก็โอเคแล้ว ไม่เป็นไรเออมึงจะตุยทองแห้งไรบางอย่างไรอะไรแขนเร็วปั๊มกับพี่เขาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วยาวเยี่ยมมากหลายเยี่ยมมาก เยี่ยมมากยาวเยี่ยมมาก ยืนได้ปั๊มกับสุขสวัสดิ์ได้แล้วก็โอเคแล้วดียาวตีดิดี โอ้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมล้มแล้วลุกเร็วล้มแล้วลุกเร็ว เอ้ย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 เปลี่ยนกินหน่อยเปลี่ยนกินหน่อย เร็วเร็วหักเหลี่ยมหน่อยต้มยำกุ้งหักเหลี่ยมหน่อยน้องเขาตัวเล็กกว่าเร็ว มีเหลี่ยมดึงกันหน่อยดึงกันหน่อยเร็ว เร็ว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  เพชรลิดเหงื่อซึมเมาเร็วเร็วหักเหลี่ยมหน่อยหักเหลี่ยมหน่อย เอ้ยเร็วเร็วเข้าไปเพชรฤทธิ์เข้าไปเร็วไอ้เพชรฤทธิ์เข้าไปลากขึ้นมาเร็ว ลากขึ้นมาลากขึ้นมาเร็ว เวทรุ่นเดียวกันแล้วเวทรุ่นเดียวแล้วเพชรฤทธิ์เร็ว คมคมคมอย่าฝีมือหลายคมปั๊มอย่าฝีมือหลาย เวลาปั๊มมาเขาจังฝืนในของได้ ฝีมือไว้ก่อนปั๊มเอาแรงก่อนเออไล่แขนเร็วคมไล่แขนเร็ว เออโอเคแฟดขาน่ะขาน่ะเน็บอีกแล้วขาน่ะมึงตีมึงเอาขาในไปนั่งอ่ะ ตีเขาเราลงเลยขาเขาน่ะเร็วตีปุ๊บเราลงเออมึงนี่ไปกันแม่มึงยังอ่ะ ตั้งคัดเขาไว้ยุงสันละ เดเดเดจื้อเข้าไป เพชรฤทธิ์เดินเร็วเร็วเร็วเพชรฤทธิ์เร็ว เวทรุ่นเดียวกันแล้วเพชรฤทธิ์เร็ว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 กับวันชัยน้อยเวทรุ่นเดียวกันเร็วดี ยกดิยกดิดี ยกเลยยกเลยอย่าช้ามากไม่ต้องแต่งตัว ดีไม่ต้องแต่งตัวเร็วเร็วเพชรฤทธิ์เร็วลากออกมาเพชรฤทธิ์เร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตีตี ลากออกมาลากออกมาลากออกมาเพชรฤทธิ์เร็ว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 เฮ้ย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 โอ้ย เร็วเพชรฤทธิ์เวทเดียวกันแล้วเวทเดียวกันแล้ว ถ้าเป็นคนละค่ายนี่ โลกกันได้เด้น้องพี่น้องได้ปะ คมเร็วคมเร็วแฝดเดินมาแฝดเดินเร็วแฝดเร็วลูกเร็ว อ่ะก็ฝากติดตาม เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยติดตามค่ายมวยพีเคและให้กำลังใจนักมวยค่ายพีเคด้วยนะครับพี่น้อง ปาดเก่าปั๊บกันโยมมาดโยสัน วันชัยน้อยเนี่ยก็ต่อยรุ่นเดียวกันนะมั้งเนี่ย โอ้มาแต่ปั๊มวันชัยน้อยเลยบ่เนี่ยส่งได้บ่เนี่ย ปืดมาดกันว่า โอ้ ปาดมาดกันว่า โอ้โห บ่ยานบ่เนี่ยเร็ว อ่ากันได้เข้าไปเลย ปั๊มก่อนปั๊มก่อนเออปั๊มก่อนเออ เฮ้ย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 เร็ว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  อ้าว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  บอกว่าสู้เขาได้สู้ได้หมด ข้อมันแข็งนะครับเออ เร็ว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 เอาดิตี โอ้ย โอ้ย <laughs> นี่แน่โอ้ขวางหนาอย่างเดียวย่ำส่งบอกขวางเร็ว เออโอ้ย เร็วเร็วนิโกเร็วโอ้ยมาสนเร็วตี เร็ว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 นิโกเอ้ยกระดูกเราแข็งกว่ามาสั่นมา เร็วเร็วเร็วบ่สนอยู่แล้วนิโกบ่สนอยู่แล้วมาตะกะแตน นี่แน่มาตะกะแตน บ่สนโอ้ยแน่พูดถึงเรื่องเกณฑ์มวยกระดูกการผ่านมวยนี่นิโกไม่ได้เป็นรองใครนะครับเนี่ย ครับอายุก็ไล่ๆกันนะวันชัยน้อยน่าจะ ยี่ห้ายี่ห้ายี่หกนะครับเจ้านิโกยี่สิบสี่ครับ เอาเร็ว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  โอ้ยอันนี้คือหายใจยังแท้ ฮะลุ่มไหม ลุ่มมันใจน้อย โอ้ยมาชิบหายเลยนิโกเฮาวะเนี่ย สุขสวัสดิ์คุณเน่นเร็ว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  ฝากพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจค่ายมวย พี เค ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี คนไหนนะครับอยากอัดฉีดค่ายมวย พี เค ออกมาได้นะครับ อัดฉีดนักมวยได้นะครับ